หัวใจและสมองอาจพัง ถ้าคุณยัง นอน แบบนี้หมอเตือนเปลี่ยนด่วนก่อนสายเกินแก้ งานวิจัยล่าสุดชี้ชัดพฤติกรรมการนอนบางอย่างที่เราอาจมองข้ามกำลังเพิ่มความเสี่ยง หัวใจล้มเหลว สูงถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และโรคหลอดเลือดสมอง อีก ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่าตกใจใช่ไหมล่ะ แต่เดี๋ยวก่อนยังมีอะไรที่น่าสนใจกว่านั้นอีกเยอะ หลายคนคงเคยได้ยินมาบ้างว่าการปิดไฟนอนช่วยให้หลับได้สนิทแต่รู้หรือไม่ว่าการปิดไฟนอนไม่ได้มีดีแค่นั้น งานวิจัยใหม่ล่าสุดจากวารสาร JAMA Network Open เผยว่าการนอนในที่มืดสนิทสามารถช่วยลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดสมองได้อย่างมีนัยสำคัญ แสงสว่างขณะนอนหลับเกี่ยวอะไรกับโรคหัวใจ ทีมนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยฟลินเดอร์สประเทศออสเตรเลียได้ทำการศึกษาและพบว่าผู้ที่นอนหลับในสภาวะที่มีแสงสว่างมาก เทียบเท่ากับการเปิดไฟเพดานทิ้งไว้ทั้งคืน มีความเสี่ยงต่อภาวะหัวใจล้มเหลวสูงขึ้นถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ โรคหลอดเลือดหัวใจสูงขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ และโรคหลอดเลือดสมองสูงขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับคนที่นอนในความมืดสนิท ในการศึกษานี้นักวิจัยได้ทำการติดตามผู้เข้าร่วมเกือบ แปดหมื่นเก้าพัน คน โดยให้สวมอุปกรณ์ตรวจวัดความเข้มของแสงในช่วงเวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาทีถึง หกนาฬิกาเป็นระยะเวลาหลายปีข้อมูลที่ได้ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ สามารถวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างการสัมผัสแสงขณะนอนหลับและความเสี่ยงต่อโรคหัวใจในระยะยาวผลการวิจัยแสดงให้เห็นว่าแสงสว่างในเวลากลางคืนสามารถรบกวนการทำงานของนาฬิกาชีวภาพ Circadian Rhythm ของร่างกายได้ แล้วนาฬิกาชีวภาพสำคัญยังไง นาฬิกาชีวภาพคือกลไกภายในร่างกายที่ช่วยควบคุมวงจรการนอนหลับการตื่นและกระบวนการทางสรีรวิทยาอื่นๆอีกมากมายแสงสว่างเป็นปัจจัยสำคัญในการควบคุมนาฬิกาชีวภาพนี้ทำให้ร่างกายสามารถแยกแยะความแตกต่างระหว่างกลางวันและกลางคืนได้เมื่อเราสัมผัสแสงสว่างในเวลากลางคืนสมองจะยับยั้งการผลิตเมลาโทนินซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ช่วยในการนอนหลับและควบคุมการทำงานของระบบหัวใจและหลอดเลือด ผู้เชี่ยวชาญอธิบายว่าการรบกวนการทำงานของนาฬิกาชีวภาพนี้อาจทำให้ความดันโลหิตผิดปกติเกิดความเสียหายต่อเซลล์เยื่อบุผนังหลอดเลือดเพิ่มการอักเสบและเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดลิ่มเลือดซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นปัจจัยที่นำไปสู่โรคหลอดเลือดสมองและโรคหัวใจ ดอกเตอร์ฮูลิโอ เฟอร์นันเดส เมนโดซาผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและรักษาการนอนหลับจาก Penn State Health สหรัฐอเมริกากล่าวว่าร่างกายอาจตอบสนองต่อแสงสว่างในเวลากลางคืนในฐานะปัจจัยกระตุ้นความเครียดทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่างๆเช่นอัตราการเต้นของหัวใจที่เพิ่มขึ้นฮอร์โมนความเครียดที่สูงขึ้น ระดับน้ำตาลในเลือดที่สูงขึ้น และอินซูลินที่สูงขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้ส่งผลให้หัวใจต้องทำงานหนักขึ้น แต่เดี๋ยวก่อนยังมีเรื่องที่น่าสนใจกว่านั้นอีกผลการศึกษายังชี้ให้เห็นว่าผู้หญิงมีความเสี่ยงสูงต่อภาวะหัวใจล้มเหลวและโรคหลอดเลือดหัวใจมากกว่าผู้ชายในขณะที่คนอายุน้อยกลับมีความเสี่ยงต่อภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะเช่นภาวะหัวใจห้องบนสั่นพลิ้ว atrial fibrillation มากกว่านอกจากนี้ผู้ที่นอนในที่สว่างจ้ายังมีโอกาสเกิดภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันสูงขึ้นถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยความเชื่อมโยงเหล่านี้ยังคงอยู่แม้จะคำนึงถึงปัจจัยอื่นๆเช่นการสูบบุหรี่การรับประทานอาหารการออกกำลังกายหรือการทำงานกระดึกแล้วก็ตาม ม และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้ งานวิจัยยังพบว่าการสัมผัสแสงสว่างจ้าในตอนกลางวันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเช้าหลังตื่นนอนกลับเป็นประโยชน์อย่างมากต่อสุขภาพหัวใจและหลอดเลือด การได้รับแสงแดดในตอนเช้าช่วยให้ร่างกายปรับนาฬิกาชีวภาพให้เป็นปกติและส่งผลดีต่อการทำงานของระบบต่างๆในร่างกาย แล้วเราจะลดผลกระทบจากแสงสว่างขณะนอนหลับได้อย่างไร ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้เริ่มต้นจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน รี่ไฟหรือปิดไฟบางดวงในบ้านล่วงหน้า สามถึงสี่ ชั่วโมงก่อนนอน การค่อยๆลดระดับแสงสว่างจะช่วยให้ร่างกายเตรียมพร้อมสำหรับการนอนหลับ จำกัดการใช้โทรศัพท์มือถือแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์ก่อนเข้านอน แสงสีฟ้าจากหน้าจออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สามารถรบกวนการผลิตเมลาโทนินได้ ใช้โคมไฟแสงสีส้ม warm light หรือไฟสลัวแทนไฟเพดานที่สว่างจ้า แสงสีส้มนุ่มนวลจะรบกวนการนอนหลับน้อยกว่าแสงสีขาวหรือสีฟ้า หลีกเลี่ยงนาฬิกาปลุกที่มีแสงสว่างจ้าหรือการตั้งเตียงนอนใกล้หน้าต่าง แสงสว่างจากภายนอกสามารถรบกวนการนอนหลับได้ ใช้ผ้าม่านทึบแสงหรือผ้าปิดตาสำหรับนอนเพื่อให้ห้องมืดสนิท วิธีนี้จะช่วยปิดกั้นแสงสว่างจากภายนอกได้อย่างมีประสิทธิภาพ การนอนหลับไม่ใช่แค่การพักผ่อน แต่เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายซ่อมแซมและฟื้นฟูตัวเองการนอนหลับในความมืดสนิทไม่เพียงแต่ช่วยให้คุณหลับง่ายขึ้น แต่ยังสามารถปกป้องหัวใจของคุณจากอันตรายที่มองไม่เห็นได้อีกด้วย คำถามชวนคิด คุณคิดว่าตัวเองได้รับแสงสว่างมากเกินไปในเวลากลางคืนหรือไม่ คุณมีเคล็ดลับอะไรในการสร้างบรรยากาศที่มืดสนิทในห้องนอน ลองแบ่งปันความคิดเห็นและประสบการณ์ของคุณในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่าง และที่สำคัญคุณคิดว่าการนอนในที่มืดสนิทเป็นเรื่องที่จำเป็น หรือเป็นแค่ทางเลือกสำหรับสุขภาพที่ดี มาร่วมถกเถียงกัน อ้างอิง JAMA Network Open